ถ้าผมเป็นเลน่าผมยิงหน้าคุณยูแล้ว คุณยูโร
โอ้ช้า ปากแคบเกิน
<laughs> โอ้ยอย่าเพิ่งกิน หมายถึงน้ำหนักไม่เบา เอ้ย อ๋อ
Blocking sight.
แย่
พร้อมแดดแล้วมั้งเนี่ย
Two
Can heal.
Shing shot.
โอเค
อ๋อ
โอ้ย
เรียบร้อย
one HP เจ็ด one HP
Last player standing.
โอ้ยมันยังตามมายิงพี่
โอ้ my god เจ็ด one HP
ทีมนู้นเขาโหดจังเลยอ่ะ One top mid
เอาพี่จินเจเหรอเนี่ย
อือ
ผมก็เพิ่งดูชื่อ
Two A shot.
ฟักกิ้งแมปเฉยแต่ฟักจะดี งง
โอ้เพื่อนไม่คอดี
ตัวลูกสองไม่ตาย
เพื่อนบอกว่าไม่พูดแล้ว
Spike planted.
โอ้นี่ตูตอกปะ
เอ้ยแบบนี้แย่นะ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
ดูไม่ได้ปิด แย่ละมันเนี่ยสโมก
Here. Turret out.
Last player standing.
เมื่อผมเล่นไม่เห็นโอพีเหมือนคนอื่นแล้วพี่ ซีซั่น
คืออะไร อ๋อเล็งตั้งนานไม่ออก
ออกตอนจะไปใช่ไหม
เฮ้ย
มันจ้าซะเหลือเกิน
เรื่องแฟด เจตแดด จะตาย วันบีเมน124เอา ทีมขาดการสื่อสาร
สบายละ
ทีมเราขาดการสื่อสารน้องๆ โอ้
สบายละทีนี้
เช้าแล้วคงง่วงกันนะดิ <laughs> ใช่เหรอ แม่ ไม่อยากให้ง่วงอะดิ ไปกับ ระวังเอระวังเอ แม่ก็กลางอ่ะ
Get out of my way!
พี่ดูกลางอยู่ห่างๆอย่างห่วง
อืม
Shot it. One got it.
Give me those back.
Can you hear me? อ๋อเสร็จ
Reloading. Enemy
One enemy remaining.
โอ้โห มันฮิวตัวเอง เจ็ดแม่เจ็ดแม่
Reloading.
มันตกเหรอ
กำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ
They were not good enough.
กำหมัดแล้วนะ
เมื่อกี้
Joke's over. You're dead.
เฮ้ยโจ๊กโจ๊ก ulti B
หมูยกหมู
แย่แย่พี่แย่พี่แย่ให้มันวิ่งเลยไป เออ ให้มันวิ่งเลยไป เฮ้ย พี่ขอโทษพี่ปิดให้มัน พี่ลืมไปว่าพี่เป็นตำรวจ พี่ขอโทษ พี่ลืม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  พี่นึกว่าพี่เป็นโจรพี่งง
follow ใหม่ด้วยนะ
ร้อนร้อนช่วงนี้ช่วงเช้าเช้าระวังมันกลับ top mid
โอ้อยู่แล้วพีใจตรงกันกับผมอีก
Short two A short.
One down.
Spike planted.
Stay down. Blocking sight.
อุ้ยกินบอกกินบอก
Last player standing.
โอ้ยมันจะมายิงให้สักตัวเลยเหรอวะเจ็ดแม่เจ็ดแม่แค่อย่าเพิ่งตาย heaven นะไม่ได้โอแค่โอ้ยก็พยายามแล้วอะแต่กี้อะ We need to talk bro.
โห
เฮ้ย Middle.
A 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 three A.
เฮ้ยมัน
See ya.
อีกตัวอีกตัว top mid
Pushing A.
Stim beacon down.
Maybe
ตกใจหมดเลยคิว จอย
go back to I mean.
เออ พูดภาษาบาดีพูดเลย
อ๋อก็ได้
พูดได้ก็ไม่พูด
One enemy remaining.
สวย Nice one. Nice Killjoy.
นายก็พูดได้
มันฟังไม่
Weapon here.
ได้
Smokes will give us all the cover we
เก่งมากน้องคน ลืมต่อซะเอ้ย ขอบคุณเต้ครับ
ได้เอ็กเซนไฟเออร์
ต้องให้ด่าถึงเล่นดี <laughs> เออ ต้องให้ด่า
ไม่คิดอยู่
ต้องมีกระตุ้น พี่ว่า
โอ้พี่โอ้เรียบร้อย
It's okay.
ลืมต่อซับค้าบ
โอ้ย
Don't blame my don't blame.
เอาอ่ะพี่จีนเป็น IGL ป่ะ
To be main.
คน
Joke's over! You're dead!
มันโจก B
วิ่ง พัง โอ้ยากพี่ผมโดนแฟด
Plant, plant.
เกษตรทำไม่ได้
พี่แดดผิดด้วยแหละ
One enemy remaining.
Nice Killjoy.
ตัวนี้ก็ B main
Last one B main.
B main B main B main
Here. Who could have predicted this?
Nice ลอง A นะเนี่ย บอกเขาว่า B เคลียร์ K A K A
เคลียร์ B เคลียร์ เอ
Doing mid, mid, mid. Watch mid, bro.
เอ
Allah, Allah.
One enemy remaining.
ขอยิงมั่งสิ
There you are, little shit. Wrong grenade out.
Reload him.
แล้วก็เปิดมีดสวยหน้ามัน
โอ้ยเดี๋ยวชน
จะพยายาม
Night night.
โอ้ย โอ้ยไม่ธรรมดา
มันจะโมกปิด เฮ้ย พี่อยากเล่นที่อื่นอะกลัวเอช็อตไปดันเพื่อนวะ
โอเคชิลก็ได้
กลัวมันจ่อว่ะ
ตาหน้าแม่ง
เราเพื่อนออกกลางแล้ว
เอมันต้องจอดเลยขึ้นอย่างนี้ตาหน้า ดีพี่
One enemy remaining.
เข้าไปแล้วนะ เอาอยู่นู่นเหรอ
ใช่
เรียบร้อย
30 seconds left.
โอ๊ยมัน
Reload.
เฮ้ย
Placing sentry.
โอเมน
Smoke's down.
อ๋อตาแทบบอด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 
On top the ball.
Taken down.
แฟงมันแฟงมันแฟงมันแฟง
Whoa, he's so low.
One enemy remaining.
แฟงเหรอ
ฮะ
Hey, what happened?
เฮ้ย
รอดได้ไง
เออรอดได้ไง เขาเรียกว่า reflex วัยรุ่นพูลวิลล่า
Don't die.
ตะกี้ก็คือหันเมาส์แบบ100%ไม่มันยิงไม่โดน <laughs> เออ มัน potato aim
ตัดที่ไม่โดนเลยเหรอ
เออ มันเล่นแฟนซีแล้วมันมี13นัด เอาพี่ไม่โดน
We go.
พี่อึดอัด <laughs> พี่จะไป A short ลองดู อุ้ยมันไปเลยเหรอวะ
Way.
อุ้ยใส่สุดเหรอ
One shot.
See ya.
อ๋ออ๋อ
เอ้าลง
โอ้ยไม่ พี่กลับมาช้าอะพี่ยิงไม่โดนอ่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
You know what to do.
What's this?
One shot.
ไม่มีใคร cover เหรอ
บอกแล้วพี่มันออกคนแรกอ่ะมันโดนตายแล้วเพื่อนอันนั้นทีมเทรดอ่ะ
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยนะครับ
Give me those back.
One enemy remaining.
Joke's over! You're dead!
ไหน
B มันอยู่ B ล่าสุด
ได้เลยผมไม่ได้ save หรอก
อยู่นี่อยู่นี่อยู่พี่
save ละพักหน่อย
โอ้ลบ100เฮ้ยไม่โดนหัว
มากลับมาก่อนพี่เดี๋ยวผม
มัน eco ด้วยนะเนี่ย บางตัวมัน force อ่ะ มันปืนน้อยอ่ะ
Maybe pushing it.
ต้องถ้าสู้ไม่ได้นี่แย่เลยนะเนี่ย
แย่แย่
One Y.
Be faster. Our spike carrier is killed. I'm on my way.
Reyna killed.
What the fuck, so many?
Last player standing.
เอาปืนไปเสิร์ฟถึงที่
ถึงที่เหรอ
อืม
รวบรวมจิตใจของประชาชนแล้ว
พี่ว่าเราแยกเล่นกันเกิน แล้วเศษก็เป็น attacker หรือยังไงก็ไม่รู้
3 B A, one Jett, one Reyna, and one Killjoy.
Can you cover me?
ไปเอาปืนก่อน
Phoenix Ding shot. One.
Yikes.
พี่ไม่เข้า
เฮ้ย เก็บปืนไม่ได้
Our spike carrier is killed.
Last player standing.
ไม่ช่วยผมเช็ค site สักที
น่ารัก
30 seconds left.
เออเข้าไม่ได้
Stim beacon here.
มันเข้าไม่เข้า
ยัง
รีบเกินรีบเกินรีบเกินรอตีก่อน
City.
One market.
เกินไป
Barrier created.
พี่เจมส์
Joke's over. You're dead.
มาบอกพี่เมย์ให้พี่เจมส์ไม่ต้องจะได้เห็นพี่น้อยลงแย่ว่ะ
Stim beacon here.
เออ เล่น back site กันหมด
Bomb grenade out. Turret destroyed.
Out of here.
ขวาตัวหนึ่ง
ถอยถอยใครเนี่ย
Last player standing. One enemy remaining.
โอ้โหล่างไปด้วยไม่ได้
ไม่ทันปะไม่ทัน ทัน อ๋อ
Save the day ว่ะพี่
อ๋อ
Attackers win.
เต็มที่แล้วเพื่อน ผลประกอบการ เออ ถ้าไม่ ulti แย่
จะแพ้เลยพี่
ในดีที่ยัง ulti โอ้ยเรานี่มันเจ๋งจริง ๆ ว่ะ MVP match ว่ะ
ดูโอแบกอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย บวก10อุ้ย บวก20โอ้ยถือว่ายังดี
ผมบวก25
เธอดูน่ารักกว่าใครต่อใครที่ฉันเคยได้เจอ เธอดูสดใสกว่าใครต่อใครจนฉันนั้นต้องแอบหาเธอเรียนที่ไหนที่ไหนที่ไหนบอกกับฉันได้ไหมเธอ